สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายครับที่ติดตามรับชมอยู่ทาง Facebook Live และก็ทาง YouTube นะฮะ ของ ช่องมากกว่าข่าวโดยนายหัวไสนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมา ลุ้นกันถึงเรื่องของ ชะตากรรมของคุณเทพไทเสนพงศ์ คุณเทพไทเสนพงศ์คือใครคุณเทพไทเสนพงศ์ก็คือสสเขต 3ของ พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เราต้องมาลุ้นกันนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดชี้ชะตากรรมของคุณเทพไท ชะตากรรมของคุณเทพไทก็คือว่าคุณเทพไท ถูกศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นศาลชั้นต้น ที่พิพากษา จำคุก2 ปีแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี คำว่าจำคุก2 ปีแต่ว่ารอลงอาญา คือโทษ จำคุกเนี่ยรอลงอาญาเอาไว้2 ปี นะฮะโทษ จำคุกเนี่ยนะให้รอลงอาญาเอาไว้2 ปี ทีนี้คำว่าจำคุกเนี่ย มันมีความหมายต่อ เทพไทเสนพงศ์นะครับ เนื่องจากว่า มีคนไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการที่ศาลสั่งจำคุกคุณเทพไทเสนพงศ์2 ปี มันทำให้คุณเทพไทเนี่ยพ้นจากฐานะการเป็นสสหรือไม่ ซึ่ง ก่อนหน้านี้คุณเทพไทเสนพงศ์ก็พยายามที่จะยื้อเรื่องนี้ ก็ ให้ศาลรัฐธรรมนูญขอเลื่อนการอ่านคำวินิจฉัยจากวันที่ 27 มกราคมคือวันนี้ไปก่อน แต่ว่าศาลก็ไม่ได้อนุญาตให้เลื่อน ก็เลยมาวินิจฉัยกันวันนี้นะครับ ก็เลยต้องลุ้นกันพอสมควรว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรในวันนี้นะฮะ ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าศาลจะชี้ว่าคุณเทพไท พ้นจากสสแล้ว หรือว่าคุณเทพไทยังเป็นสสอยู่ ก่อนหน้านี้คุณเทพไทก็ขอ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้นะฮะคุณเทพไทก็ขอพักการทำหน้าที่ผู้แทน ราษฎร ไม่รับเงินเดือนไม่รับสวัสดิการใดๆทั้งสิ้นจากรัฐสภา มาดู เบื้องหลังกันสักนิดนะครับว่า คดีนี้มีความเป็นมาอย่างไรมาจากไหนนะ ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะได้มีคำสั่งจำคุกคุณเทพไท เสนพงศ์ เป็นเวลา2 ปี โดยไม่รอลงอาญา แล้วก็เพิกถอนสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปีนะครับ ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนครับมาจากเรื่องของ การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี 2557 เมื่อปี 2557 ซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ยคุณมาโนช เสนพงศ์เป็นน้องชายของคุณเทพไทเนี่ย ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ แล้วก็ คุณเทพไทเป็นคนหนึ่งที่ช่วยน้องชายในการหาเสียงเลือกตั้ง แล้วคุณมาโนชก็ชนะการเลือกตั้งได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วในยุคนั้นครบ 60 วันคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ไม่ได้รับรองผลการเลือกตั้งนะครับ ครบ 60 วันคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องรับรองตามที่กฎหมายบังคับไว้ แล้วคุณมาโนชก็เข้าไปนั่งบริหารอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ในขณะที่ มีเรื่องร้องเรียนมากมายนะต่อการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ของคุณมาโนชเอง แล้วก็คุณเทพไท เสนพงศ์ด้วยนะฮะสำคัญก็คือ มีการจัดเลี้ยง มีการจัดเลี้ยง การจัดเลี้ยงอย่างมีเป้าหมายก็คือ จูงใจให้คนอื่นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้กับคุณมาโนช เสนพงศ์ หลังการเลือกตั้ง คนที่แพ้การเลือกตั้งก็คือคุณพิชัยบุญยเกียรติซึ่งก่อนหน้านี้ก็นั่งเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่แล้วก็แพ้การเลือกตั้งคุณพิชัยบุญยเกียรติก็ ไปร้อง ร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า คุณมาโนช เสนพงศ์คุณเทพไท เสนพงศ์มีการจัดเลี้ยง รับจัดเลี้ยง อันเป็นการจูงใจให้ผู้ที่ มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไปลงคะแนนเสียงให้ นะฮะ นี่คือ เรื่องที่เป็น ต้นเรื่องของ คดีนี้นะครับคดีนี้แล้วก็ ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พิพากษาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจำคุกคุณเทพไท เสนพงศ์เป็นเวลา2 ปี แต่ว่ารอลงอาญา แล้วก็เพิกถอนสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี ก็ลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะ วินิจฉัยออกมาอย่างไร นะจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรแต่ว่า เข้าใจว่าวันนี้สนามเลือกตั้งของจังหวัดนครศรีธรรมราชในเขตเลือกตั้งที่3คึกคักเป็นอย่างยิ่งแล้วนะคึกคักเป็นอย่างยิ่งแล้วหลายคน เชื่อมั่นว่าสนามเลือกตั้งในเขต3ฐานะของคุณเทพไท เสนพงศ์เนี่ยต้องพ้นจากสสแน่นอน ต้องพ้นจากความเป็นผู้แทนราษฎรแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ทำให้ สนามเลือกตั้งที่เขต3นะฮะ ย่านนี้แหละครับย่านอำเภอชะอวด อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจุฬาภรณ์อำเภอพระพรหม เวลานี้เนี่ยคึกคักมีคนเปิดตัวจะ ลงสมัครรับเลือกตั้ง แน่นอนถ้าหากว่าคุณเทพไทพ้นจากความเป็นสสไปแล้วนะฮะ ก็อยากจะไล่เรียงให้ฟังกันนะครับว่ามีใครบ้างที่เตรียมพร้อมที่จะ ลงเลือกตั้ง ที่เห็นอยู่ตอนนี้มีอย่างน้อย3คน แต่ผมเชื่อว่าต้องมากกว่า3คน เจ้าของพื้นที่เดิมคุณเทพไท เสนพงศ์ก็เตรียมที่จะ ให้น้องชายลงสมัครรับเลือกตั้งแทนเพื่อรักษาฐานที่มั่นเดิม รักษาฐานที่มั่นของตระกูล เสนพงศ์ด้วยนะ ก็ได้มีการเตรียมที่จะให้น้องชาย ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนี้นะครับก็คือคุณพงศินเสนพงศ์ คุณพงศินเสนพงศ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราช วันนี้ก็คงจะเตรียมตัวแล้วละครับว่า จะลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมแทนพี่ชายในเขตเลือกตั้งนี้ อีกคนหนึ่งนะครับที่ เตรียมความพร้อมได้ก็คึกเต็มที่เหมือนกันนะครับว่า จะลงสมัครรับเลือกตั้งในคราวนี้แน่นอน ก็คือคุณอายาสิทธิ์ศรีสุวรรณ หรือนายอำเภออายาสิทธิ์นะ นายอำเภออายาสิทธิ์ทุกวันนี้เนี่ยเป็นนายอำเภออยู่ที่เขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ก็บอกว่า เตรียมพร้อมเต็มที่แล้วคราวนี้จะลงสมัครรับเลือกตั้งแน่นอนนะฮะ คราวที่แล้วเลือกตั้งคราวที่แล้วเมื่อ ปี 2562 คุณ อายสิทธิ์นายอำเภออายสิทธิ์ก็ลงเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชารัฐ คราวนั้นนายอำเภออายสิทธิ์ได้ไป 28,000 กว่าคะแนน แพ้ให้กับคุณเทพไท เสนพงศ์นะครับ แพ้กันก็ไม่ถึงกับมากนักนะครับหลักพัน แพ้กันหลักพันก็ คราวนี้เนี่ยมั่นใจเต็มที่นะครับว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งแน่นอน แต่ว่าอยู่ที่พรรคนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่พรรคว่า พรรคพลังประชารัฐ จะส่งเลือกตั้งในสนามเลือกตั้งเขต 3 นครศรีธรรมราชหรือไม่ สิ่งที่เรากลัวก็คือว่ากลัวว่าพรรคร่วมรัฐบาลนี่จะ ฮั้วกัน คือขอส่งเพียงพรรคเดียว เหมือนหลายครั้งในการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปาง พรรครัฐบาลก็ส่งแค่พรรคเดียว เลือกตั้งซ่อมที่กำแพงเพชรก็ส่งพรรคเดียว เลือกตั้งที่สมุทรปราการพรรคร่วมรัฐบาลก็ส่งแค่พรรคเดียว ก็ไม่รู้ว่าสนามเลือกตั้งที่ เขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลจะ ตกลงว่าส่งแค่พรรคเดียว เช่นเดียวกันหรือไม่นะ อีกท่านนะครับที่ เตรียมที่จะลงเลือกตั้งอยู่เหมือนกัน ก็คือ คุณถาวรวัฒน์คงแก้ว หรือชื่อเดิมก็คือถาวร คงแก้ว อดีตนายอำเภอหลาย อำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งสงอำเภอฉวาง รวมทั้งบางอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นอำเภอพระแสง แล้วก็ ไปขึ้นเป็น รองผู้ว่าที่ภูเก็ต ไปขึ้นเป็นรองผู้ว่าที่ภูเก็ตแล้วก็ย้ายกลับมา เป็นรองผู้ว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็เพิ่งจะเกษียณอายุราชการไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก็เตรียมที่จะลงเลือกตั้งเขตนี้เหมือนกันนะครับ คุณถาวรวัฒน์เนี่ย เป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทย ถ้าลงเลือกตั้งซ่อมคราวนี้ก็ คุณถาวรวัฒน์ก็จะต้องลงในนามพรรคภูมิใจไทย เพราะว่าถ้าคิดว่าจะย้ายพรรควันนี้คงไม่ทันแล้ว ถ้าวันนี้ศาลตัดสินว่าคุณเทพไท เสนพงศ์พ้นจากสสแล้วเนี่ย จะย้ายพรรคไปสังกัดพรรคอื่นก็ไม่ทันแล้วเพราะว่า กฎหมายบังคับว่าต้องสังกัดพรรคการเมือง90วัน นี่คือ3คนที่เราเห็นอยู่ว่าจะลงเลือกตั้งซ่อมในเขต3ของนครศรีธรรมราช ที่เปิดตัวแล้วอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือพรรคกล้า พรรคกล้าซึ่งมีคุณกรณ์ จาติกวานิชเป็นหัวหน้าพรรค เขตเลือกตั้งนี้ก็เปิดตัวแล้วว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในเขตเลือกตั้งที่3พรรคกล้าพร้อมที่จะส่งสมาชิกลงเลือกตั้งเช่นเดียวกัน ผมเข้าใจว่าไม่ใช่แค่นี้ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดพรรคก้าวไกล ก็น่าจะส่งสมาชิกลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่3นี้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมกลัวก็เหมือนกันนะครับเหมือนอย่างที่บอกว่า กลัวว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะตกลงกันแล้วก็ส่งแค่พรรคเดียว ส่งแค่พรรคเดียวก็จะเป็นการต่อสู้กันแค่ คุณพงศินเสนพงศ์ กับตัวแทนจากพรรคกล้าหรือตัวแทนจากพรรคก้าวไกล ซึ่งถ้าแค่นี้ก็จะทำให้สนามเลือกตั้งนี้จืดชืดไม่น่าสนใจ ไม่น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าพรรคร่วมรัฐบาล เปิดฟรี ใครจะส่งก็ได้ ประชาธิปัตย์ก็จะส่งคุณพงศินเสนพงศ์ พรรคพลังประชารัฐก็จะส่งนายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ พรรคภูมิใจไทยก็จะส่งคุณถาวรวัฒน์คงแก้ว อย่างนี้สนามเลือกตั้งสนุกครับ สนามเลือกตั้งสนุกเพราะว่า นายอำเภออาญาสิทธิ์ ก็มีฐานคะแนนเสียงใกล้เคียงกันกับคุณถาวรวัฒน์ คงแก้ว ใกล้เคียงกันนะครับก็จะสูสีกันบางใครจะได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรผมไม่สามารถที่จะการันตีได้นะเพราะว่า ไม่ได้ลงไปสัมผัสพื้นที่ ถามว่าฐานเสียงเดิมเป็นของประชาธิปัตย์ นายอำเภออายาสิทธิ์หรือ รองถาวรวัฒน์เนี่ยจะสู้ประชาธิปัตย์ได้ไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเป็นคน ตัดสินชี้ขาดว่า จะเลือกใครเป็นผู้แทนของพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่3เขตเลือกตั้งที่3อย่างที่บอกก็คือจะมีอำเภอชะอวดอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจุฬาภรณ์และก็อำเภอพระพรหม แต่ก็ก่อนหน้านี้เข้าใจว่าได้มีการ เจรจาได้มีการพูดคุยกันบ้างพอสมควรแล้ว ในช่วงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณเทพไทก็ได้มีการเจรจากับคุณ ชัยชนะเดชเดโช ให้คุณเทพไทเนี่ยไปช่วยหาเสียงให้กับคุณกนกพรเดชเดโชก็คือแม่ของสสชัยชนะเดชเดโช แล้วก็ จะเปิดทางให้คุณพงศินลงเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งที่3แล้วก็ให้คุณอภิชาติ ศักดิเศษเนี่ยไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ไปสมัครแทนคุณชวัฒน์เสนพงศ์ คุณชวัฒน์เสนพงศ์เนี่ยเป็น นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมาหลายปี คราวนี้เหมือนกับว่าจะ ล่าถอยออกไปนะจะล่าถอยออกไป หรือจะลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะว่าเห็นยังมี ทำ เพจโปรโมทอยู่ใน Facebook อยู่นะฮะ ก็ติดตามกันนะครับว่าวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะวินิจฉัยออกมาอย่างไร แต่ว่าถ้าไปเปิดดูข้อกฎหมายนะครับหลายคนบอกว่า คุณเทพไท เสนพงศ์น่าจะพ้นจากความเป็นสสแล้ว นะไปดูกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปดูกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตรา101วงเล็บ6 101วงเล็บ6ประกอบ มาตรา96วงเล็บ2ซึ่งเขียนไว้ว่า ผู้ที่อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์ แม้คดีจะยังไม่ถึงที่สุดก็ตาม อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์นี่ห้ามลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย มันจะมาใช้กับคุณเทพไทได้หรือเปล่าเพราะคุณเทพไทลงสมัครรับเลือกตั้งไปแล้ว แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรไปแล้ว จะมาใช้กับ กรณีของคุณเทพไทได้ไหมมาตรานี้หลายคนยกมาตรานี้ขึ้นมาอ้าง ว่านี่คือข้อห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้ง บุคคลที่อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมือง นะคุณเทพไทเนี่ยถูกเพิกศาล ชั้นต้น สั่งเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี แต่ว่าคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดนะคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดแต่กฎหมายก็เขียนไว้เหมือนกันว่าถึงแม้ว่าคดีจะยังไม่ถึงที่สุดก็ตาม แต่นี่คือใช้ในกรณีลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่าคุณเทพไทได้เป็นผู้แทนราษฎรไปแล้ว ได้รับเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่3เป็นผู้แทนราษฎรมาตั้งแต่ เดือนมีนาคมปีที่แล้ว ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเป็นผู้แทนราษฎรต่อเนื่องมาจนถึง ปลายปีที่แล้ว ศาลชั้นต้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชถึงมีคำพิพากษา ว่าคุณเทพไทมีความผิด ทุจริตการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้จำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปี จะมาบังคับใช้กรณีของคุณเทพไทได้ไหมมาตรานี้ ก็ติดตามกันนะครับ วันนี้บ่ายๆมีข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับว่า ผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญต่อชะตากรรมของคุณเทพไทเนี่ยจะเป็นอย่างไร วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ